แสดงต่อเลย เราตัดต่อเพลง
ฝากเอาไว้ก่อนนะ ขอทีวันนี้ไม่เอาละ เรื่องราวเอาคืนไว้ก่อนนะ ไว้รอให้ถึงเมื่อวันพระ วันพระไม่ได้มีหนเดียวเข้าพรรษาไม่ได้มีหนเดียวออกพรรษาไม่ได้มีหนเดียววันวาเลนไทน์ไม่ได้มีหนเดียว ที่อยากจะรักแต่พี่รอด้วยคนดีคอยท่าพี่กลับมาหาเพราะเงินทองมากมาย เพราะตอนนี้ยังดูถูกรับเคยคนนี้ไว้เป็นลูกจะปลูกเรือนหอไว้รอเธอหลังใหญ่
Oh, oh, my life for you but me. Never find a love like me และนะไม่อยากเป็นนางฟ้าและเต้าไรนะ รีบกลับมาหาฉันที
ก็ ทดสอบนี่ก็เป็นการเซอร์ไพรส์อีกแล้วใช่ไหมคะ เยี่ยมมากเลยนะคะ เยี่ยมมากเลยนี่เป็นการตอบแทนของน้องๆนิสิตนักศึกษาในโอกาสนี้นะคะ ขอเรียนเชิญคุณครูจุฑารัศมีไพรนะคะ คุณครูวิไลพรกัญจนพิสารนะคะ มอบรางวัลน้ำใจให้กับน้องๆนะคะ นี่คือนิสิตนะคะที่มาฝึกสอนที่โรงเรียนของเรา ไม่มีสิ่งอื่นใดตอบแทนนะคะ คุณครูที่เกษียณอายุราชการ แล้วก็ในค่ำคืนนี้นะคะ ท่านผู้อำนวยการนะคะ ก็เห็นความสำคัญของน้องๆที่มาฝึกสอนที่โรงเรียนของเราเช่นเดียวกัน ก็ได้เชิญมาร่วมงานเช่นเดียวกันนะคะ ทุกชุดในวันนี้เรามีทั้งหมด 4 ชุด 4 ชุดการแสดงนะคะ เราก็เปิดการแสดงให้กับท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะ ได้รับ ชมทุกชุดเลย เพราะว่ากิจกรรมในวันนี้ของเราไม่ได้เป็นพิธีการยังไง เราเป็นแบบพี่แบบน้องนะคะลำดับต่อไปก็เป็นการ ที่ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะ ที่มาร่วมงานก็ได้ พักผ่อนได้รับประทานอาหารอย่างอร่อย